สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาดูการทำนาแบบดั้งเดิมนะครับ ข้อดีก็คือเมล็ดข้าวที่เราสีมาพันธุ์ เวลาสีมามันจะสวยนะครับ มันจะไม่แตกไม่หักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้เสียเงินจ่ายค่ารถเกี่ยวเลยครับ แต่ว่าต้องมีแรงงาน ก็จะทำเป็นหลายๆ ที่นะครับ ก็จะมีที่ฝั่งนู้นแล้วก็
ลานเคลื่อนที่
มีลานเคลื่อนที่นะ เขาเรียกลานเคลื่อนที่อยู่นู่นอีกนะครับ เวลาเราทำเสร็จเราก็เอารถมาขนเอานะครับ เอารถพ่วงข้าง เอาซาเล้ง เอา
จะเร็วกว่า
รถพ่วงรถไถมาก็ได้ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมนะครับ อันนี้เป็นการตีข้าวนะครับ ถ้าเอาไว้นานข้าวมันจะแห้งก็ตีง่ายหน่อยนะครับ ฟางตัวนี้ก็จะเอาไปเลี้ยงวัวนะครับ เอาไปให้วัว เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ ตัวเห็นหลายข้ออยู่แม่นบ่